สุขสวัสดีทุกท่าน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เก็บตัวเนื่องจาก โควิด -19 ที่ ได้ไปเกี่ยวข้องในการซื้อวัสดุ มาสร้างศาลาที่วัดเสลานาก๊อกเลยต้องมีการกักตัว ก็ออกไปไหนไม่ได้ นะต้องเก็บตัวอยู่ในวัดอยู่ในกุฏิ อยู่ในบริเวณวัดนะก็งดกิจนิมนต์งดบิณฑบาตงด ออกสังคม ก็ ถือว่าเราได้ เซฟตัวเองได้พักผ่อนบ้าง ได้อยู่กับตัวเอง ในช่วงยุค โควิดเนาะยุคโควิด ฉะนั้นในวันนี้เนาะก็เหมือนกับทุกๆวันนะก็จะในระยะเวลาที่ของการ กักตัวนะก็ อยู่กับตัวเองดูแลตัวเองดูแลจิตใจ ก็เท่ากับได้ดูแลรับผิดชอบต่อสังคมโดยการ ไม่ทำให้สังคม เกิดการครหาสงสัย เกิดความหวาดระแวง เกิดความสบายใจ เพราะว่าอยู่ถ้าในสถานการณ์เช่นนี้ถ้าเราปรากฏตัวต่อสังคม ก็จะทำให้สังคม ไม่มีความสบายใจ เกิดความกังวลใจขึ้นมาดังนั้นก็ การเก็บตัวกักตัวเพื่อดูแลตัวเอง ดูแลใจตัวเองเราก็ได้ ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ดูใจดูความคิด ดูการ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ ดูความเป็นไปเคลื่อนไหวของกายดูความ เจ็บปวด ความหนาวความร้อนเวทนา แล้วก็ดูธรรมะ ดูจิตของเราที่ บางทีก็เป็นพระบางขณะก็เป็นมาร บางการก็เป็นพรหม บางอารมณ์ก็เป็นมนุษย์ต่ำสุดก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้ก็ จิตใจของเราเนาะก็ดูความ ของเราที่ ไปผูกยึดติดกับสิ่งที่เรา ไป ยึดมั่นถือมั่นไปผูกยึดคิดปรุงแต่งต่างๆนานาก็ทำให้ใจ เกิดความเร่าร้อนเกิดความร้อนรนเกิดความวิตกกังวลขึ้นมา นั้นก็ ช่วงยุคโควิดเราก็มาดูแลตัวเอง แล้ว ก็พิจารณาดูธรรมชาติ กฎแห่งกรรม ความเป็นไปของธรรมชาติที่ตกอยู่ในความไม่เที่ยงอนิจจัง ทุกอย่างก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเปลี่ยนแปลงไปไม่มีวันจะสิ้นสุด เปลี่ยนแปลงทุกขณะจิตเปลี่ยนแปลงทุกเวลา เปลี่ยนแปลงทุกเวลาที่เกิดขึ้นเรียกว่าอนิจจังและก็ความ ทนได้ยากก็คือความทุกขัง ทนได้ยากทนต่ออากาศ ร้อนอากาศหนาวอากาศเย็น ทนต่อการกดทับนั่งนานก็ปวดนอนนานก็ปวดเดินนานก็เมื่อย ยกแขนขานานก็ปวดเมื่อยนะก็เรียกว่าทุกข์ ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นทุกข์กับการ สูญเสียกับการพลัดพรากนะกับการ เจ็บนั่นเจ็บนี่กับการปวดหัวตัวร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ กับการเปลี่ยนแปลงการเสียดแทงของวาจาของคนก็มีมากมายเกิดขึ้น เราก็มาดูความเปลี่ยนแปลง ความเป็นจริงของธรรมชาติแล้วก็ เราก็มาดูเนาะเราก็มาดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นตัวตนเราเขาภูเขาดินน้ำลมไฟ สิ่งเหล่านี้ก็หาความเป็นตัวตนไม่มีความเป็นตัวตน เพียงแต่มาเกาะเกี่ยวยึดติดผูกพันนิดหนึ่ง ชั่วแป๊บแป๊บเดียวเนาะก็ไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นหาความเป็นตัวตนไม่ได้ ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นความ เจ็บปวด ความหนาวความร้อนหรือตัวตนเราเขา อะไรต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปตาม เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะทุกขณะตามสภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะทุกท่าน ดังนั้นก็ในช่วงยุคโควิดนะที่กำลังระบาดเราต้องดูแลตัวเอง และก็รับผิดชอบสังคมรับผิดชอบสังคมโดยไม่ไปพบปะ ไม่สังสรรค์งดเว้นละเว้น ในสิ่งที่เราควรละเว้นในควรงดนะเพื่อ save ตัวเอง save สังคม save ประเทศชาติ ให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 โดยเร็ว ฉะนั้นในวันนี้เนาะทุกท่านก็พาทุกท่านมาดู บรรยากาศภายในวัดของเรานะ ที่กำลังพัฒนาหลายๆด้านนะหลายๆด้าน ก็พาทุกท่าน <coughs> มาดู บรรยากาศภายในวัดใน สวนป่าอันร่มรื่น ก็จะอยู่กับเนาะ กับหมากับไก่ อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มีที่พัก ที่พักอันสบายเนาะ ร่มรื่น ไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนเนาะ ไม่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน พักในสวนป่า ถึงจะรกนะ ไปด้วยใบไม้นะ ก็เป็นหญ้าเป็นปุ๋ยไปนะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่จะหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เกิดความร่มรื่น ให้เกิดความเจริญเติบโตในส่วนตรงนี้เนาะทุกท่าน ก็อยู่กับไก่นะ อยู่กับไก่ อยู่กับไก่ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กุฏิในป่า เตียงที่พักผ่อน พักผ่อน แล้วก็ที่นั่งประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ท่องหนังสือ อ่านหนังสือ ก็ร่มรื่นเย็นสบาย ร่มรื่นเย็นสบาย ก็มีต้นไม้ แล้วก็อยู่อย่างนี้แหละเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ถือว่าสบายแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะทุกท่าน ในช่วงยุคโควิดที่ผ่านมา ก็อยู่ตามป่า อยู่กับธรรมชาติ สบายใจ เพราะว่าการคลุกคลีด้วยผู้คน ก็สร้างอารมณ์อันไม่ชอบใจเกิดขึ้นเยอะ เพราะว่าการว่าคำพูดที่เสียดแทงกัน พูดที่อิจฉากัน ที่ตลบตะแลงตะคอกใส่กัน ความไม่จริงใจต่อกันก็ทำให้เกิดความสับสนในใจ ก็เราก็มาอยู่ในป่า มาอยู่กับธรรมชาติที่ร่มรื่น ความสงบเย็น ทุกท่าน มาอยู่กับต้นไม้ ต้นไม้ที่สบาย ก็จะมาอยู่กับป่า ก็ใบไม้ทับถมมาก็ทำให้ต้นไม้ร่มรื่น ให้ต้นไม้มีความร่มรื่น เย็นสบายนะทุกท่าน ก็เดินดูป่าไม้ ดูต้นไม้ เยี่ยมชมหลายๆ ที่ในป่า มาก็เจริญเติบโต ปลูกป่าให้ร่มรื่น ปลูกป่าให้ความร่มรื่นแก่โลก ให้แก่สรรพสัตว์ สิ่งที่มีชีวิตได้หลบแดด หลบฝน หลบร้อน หลบความวุ่นวาย มาสงบจิตสงบใจ มาจากจิตใจ มาจัดจิตจัดใจ มาจัดจิตของเราให้เกิดความสุข สงบเย็น ในส่วนนี้เราก็มาอยู่ป่าสงัดให้ร่มรื่นกันเนาะ มาดูพระพุทธรูปในป่ากัน ไหว้เป็นพระปฏิมากรของพระพุทธเจ้าของเรานะ เป็นอนุสติ หรือว่าพุทธานุสติ ระลึกถึงพระอุปการะคุณของพระพุทธองค์ ที่ทรงตรัสรู้แล้วก็นำธรรมะมาสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้ดวงตาเห็นธรรม ให้ได้รู้เข้าใจในความจริงของชีวิต ได้รู้ความจริงของชีวิต และการดำเนินชีวิต ทำชีวิตของตนเองอย่างมีพลังและกำลังใจ อย่างมีสติที่จะพาตนเองให้ไปประสบผลสำเร็จ มีความเจริญ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะทุกท่าน นี่ก็ภายในวัดเสลานาก๊อกนะ ช่วงป่า สวนป่า ก็จะร่มรื่น ถึงจะรกด้วยใบไม้ แต่ก็ว่าร่มรื่น ให้สงบจิตสงบใจ สบายจิตสบายใจ ไม่วุ่นวายนะทุกท่าน ก็พาทุกท่านมาดูมาชมนะ มาพักผ่อนหย่อนจิต มาพักผ่อนหย่อนใจ มาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม มาดูอารมณ์ความแปรปรวนของชีวิตจิตใจของเราที่ดิ้นรนทะยานทะยาก ทะเยอทะยานไม่สิ้นสุด ก็มาควบคุมดูใจ ดูลมหายใจเข้าออก เจริญอานาปานสตินะ อานาปานสติของเรารู้เท่าทันขณะทุกลมหายใจของเราท่านทั้งหลายอย่างตั้งใจ ในส่วนนี้ก็ ส่วนตรงนี้ก็เนาะ ประตูทางเข้าของวัด ก็มีกองเจดีย์ทราย เพราะว่ามีความตั้งใจที่จะก่อเจดีย์ทราย แต่ว่าช่วงนี้ยุคโควิดเนาะ โควิดระบาดก็เลยว่าไม่รู้ว่าจะได้วันเวลาช่วงไหน ก็รอดูสถานการณ์ ความสงบของโรคระบาดนะที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราก่อนเนาะ ว่าจะเป็นไง บางทีก็อาจจะยกเลิก อาจจะยกเลิกก็ได้ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ในการประเพณีก่อเจดีย์ทรายต่อไปนะทุกท่านนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ประเทศเราก็อยู่ในภาวะที่โรคระบาดกำลังระบาดไปทั่วทุกจังหวัด ทั่วทุกจังหวัดก็ต้องเฝ้าระวังดูแลช่วยกัน เฝ้าระวังดูแลช่วยกันทุกท่าน อันนี้ก็เจดีย์ทรายของเราจะเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ต้องรอดูและติดตามต่อไป ต้องรอดูและก็ติดตามต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะทุกท่าน ว่าจะเป็นเช่นไร <laughs>
អូយឡូវក្នុងកណាទៅលូហើយ
โดยนะ
ចឹងណៅ
ตึงตึกเจริญบ่
នេះទៅកូនមកចឹងគេ
โอ้ เจียนเอา เจียนเอา
កណា
น้ำตาตะดูฟองเนาะ
តាក៏ខ្នងកង
ខ្នងកង <laughs> ตาขนองกอง ก็ยายจะไปจับปลาที่หนองน้ำท้ายหมู่บ้านไปกับตา คู่ชีวิตคู่ใจ <laughs> ตะดูเนาะ <laughs>
เราអត់ទៅ
អត់ទៅសុក ទៅចចេញវាចេញហើយទៅ ចាំឆានត្រង់រួចចេញវានេះគ្នា ត្រូវមើលតាដូនេះ <laughs> บรรยากาศจริงๆ นี่ก็ช่างกำลังขุดดิน ย้ายดินเพื่อทำฐานเจดีย์ติดกำแพงนะ ก็มีงานให้ทำเรื่อยๆ ก็ในการพัฒนาวัดของเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละน้อย อันนี้ก็บรรยากาศของวัดในยามสายๆ ก็ พาทุกท่านมาดูการ สร้างฐานเจดีย์ บรรจุอัฐิ ติดกำแพงเพื่อ วางเจดีย์ให้เป็นระเบียบจะได้ปรับพื้นที่ปรับทัศนียภาพของวัดเพราะว่าเห็นไหมทุกท่าน เจดีย์ก็จะอยู่อย่างระเกะระกะไม่เป็นระเบียบ ก็เลยต้องเมื่อ เก็บเงินได้ พอสร้างเราก็สร้าง จะได้ย้ายเจดีย์มาวางไว้บนนี้วางไว้บนนี้ ทำเป็นแถวเป็นแนวให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกท่าน ก็จะอันนี้ช่างก็กำลังย้ายดิน ขนดินเข้า เพื่อก่อฐานเจดีย์นะทุกท่าน ก่อฐานเจดีย์ ก็ทำไปเรื่อยๆในหนึ่ง แล้วก็ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคได้ ร่วมบริจาคได้ร่วมทำบุญได้ติดต่อที่วัดโดยตรง หรือโอนเข้าบัญชีวัดก็ได้ ถ้าอยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ นี่ก็จะย้าย เจดีย์ เหล่านี้เนาะให้มาติดกำแพง แล้วก็ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็จะได้ทำเป็นทาง ปลูกดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ดอกไม้ประดับ แล้วก็บรรยากาศของวัดเสลานาก๊อก ช่างก็กำลังขนดินเข้า เพื่อถมฐานเจดีย์เพราะว่า รถขนดินมาแล้วเข้าไม่ได้ติดเจดีย์เหล่านี้เนาะ ก็เลยต้องเทไว้ ข้างๆตรงที่โล่งที่ว่างเนาะเพื่อสะดวกในการ ย้ายเข้าไม่ต้องไปไกล ก็ต้องมีการก่อฐานเจดีย์เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆนะทุกท่าน ก็ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ขอเจริญพรร่วมบริจาคได้ที่วัดเสลานาก๊อกโดยตรง แล้วก็ส่วนที่สร้างเนาะ ฐานเจดีย์บรรจุอัฐินี่ก็สิ่งที่ ลูกหลานได้สร้างเอาไว้เนาะก็จะติดกำแพงแต่ว่า โอกาสต่อไปก็จะได้ประสานงานให้ ยกหรือยก ย้ายวางให้เป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนว เป็น ระเบียบ ในขณะเดียวกันเราจะใช้พื้นที่ที่ว่างส่วนตรงนี้ ซึ่งห่างจากกำแพงพอสมควรระยะประมาณก็ ประมาณ8 เมตร 10 เมตร จาก กำแพงนะครับสู่ฐานเจดีย์นะก็ห่างกันเยอะก็ ว่างไว้ ว่างเว้น มาหลายสิบปีเนาะ หลายสิบปีไม่มีใครมาพัฒนานะก็ เมื่ออาตมาภาพได้มาเป็นเจ้าวาดก็พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาสร้างวัด พัฒนาวัดวาของเราให้เจริญให้ก้าวหน้าให้ดูดี เป็น แหล่งจุดศูนย์รวมใจ ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะ เรื่อยๆเนาะทุกท่าน ก็เท่าที่ สติปัญญาเราทำได้เท่าที่กำลังของเราทำได้ เพื่อจรรโลงวัดพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาวัดวาของเรา ให้เจริญให้ก้าวหน้าต่อไปนะทุกท่าน แล้วก็ส่วนบรรยากาศนี่ก็ถ่าย วิดีโอแบบไม่มีไม้เซลฟี่ไม้กันสั่น ถือแบบมือเปล่าสองมือ นะทุกท่าน ก็ดูบรรยากาศของโบสถ์แล้วก็สวยงามกับ ใบไม้ ที่กำลังออกใบผลิใบออกใบเนาะ อย่างสวยงาม โบสถ์ของเราก็เนาะ ก็ กระเบื้องก็หลุดมาเรื่อยๆหลุดลงมาเรื่อยๆก็สิ่งที่จะต้องสร้างต้องพัฒนามีอีกเยอะแยะมากมาย ก็ ค่อยเป็น ค่อยทำไปสร้างไปทีละอย่าง อันนี้ก็ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่แรงบุญแรงศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่จะได้ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างร่วมด้วยช่วยกัน ในการพัฒนาวัดวาของเราให้ เจริญก้าวหน้าต่อไป ในการเนาะ จรรโลงรักษาพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้มั่นคง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะทุกท่าน นี่ก็คือบรรยากาศลานวัด แล้วก็มีกองเจดีย์ทราย ที่จะทำบุญประเพณีก่อเจดีย์ทราย นะทุกท่าน ก็ช่างก็ทำเรื่อยๆ ทำงานเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาวัดให้เจริญให้ก้าวหน้าให้ดูดีให้สวยงาม ให้มีระเบียบ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนอกวัดสักนิดหนึ่งในช่วงเงียบๆ ทางหน้าวัดก็จะเป็นถนน ทางหลวงชนบท ทางหลวงชนบทนะก็ช่วงนี้ก็รถราก็จะเงียบหนึ่งเนาะ เงียบนิดหนึ่งเงียบนิดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ทางไป อำเภอขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัด อันนี้ก็เป็น ทางเข้าบ้านสลานาก๊อกนะบ้านสลาก็เลยไป ตำบลกันทรารมนะทุกท่าน ตำบลกันทรารม นั่นก็พาทุกท่าน ชม บรรยากาศภายในวัดสลานาก๊อกในยามสายๆ ก็ช่วงโควิดนะก็ไม่ได้ออกไปไหน กักตัวอยู่ที่วัด ก็เก็บบรรยากาศภายในวัดให้ทุกท่านได้ชม บางส่วนนะไม่ทั้งหมด ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นเนาะ พื้นดินชโลมด้วยฝนมันก็ทำให้ใบไม้ เขียวขจีร่มรื่น ร่มรื่น ทุกท่าน ร่มรื่นร่มรื่น เย็นสบาย แล้วก็นะบรรยากาศ ภายในวัด สาย ก็ร่มรื่นหน่อยเนาะก็ จะจบคลิปด้วย ภาพตรงนี้นะทุกท่าน ภาพตรงนี้ ตรงที่พระพุทธรูปสมเด็จพระศรีอริยเมตไตร ในอุโบสถวัดเสลานาก๊อกนะก็ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านก็เชิญทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในช่องวัดเสลานาก๊อกวัดเสลานาก๊อก Temple ต่อไปนะก็ พาทุกท่านทุกท่านทุกคนชมวัดเสลานาก๊อกไว้ที่เพียงเท่านี้ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อกำลังเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะก็ขอสวัสดี